ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับผมเป็นปืน blank gun ปืนเสียงเปล่าจากค่าย KUZEY นะครับเป็น KUZEY ลำกล้อง 4 นิ้ว size compact นะฮะตัวนี้จะเป็น COLT'S Defender นะครับซีรีส์ 90 นะครับจะมีม้า 2 ตัวหน้าหลังแบบนี้นะตัวปืนก็วัสดุจะเป็นโลหะเกือบทั้งกระบอกนะครับเป็นสีเงินเงาตรงนี้ grip นะครับก็จะเป็นไม้แท้นะครับลายข้าวหลามตัด ซึ่งจะมีหมุดกระดุมทองตามมาตรงนี้นะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับผมสำหรับตัวสีเงินเงานะก็จะได้ให้เป็นตัวบูทต่างๆนะครับเป็นสีเงินเงาเกือบทั้งหมดเลยนะฮะฝั่งนี้ Colt Automatic Caliber นะครับผมงานสวย safety หลังอ่อนนกสับใช้งานได้จริงนะครับผมสำหรับลำกล้องนะครับปลายลำกล้องก็จะตันนะครับมีจุกแรงดันมาให้สำหรับปรับแรงดันเพื่อใช้กับกระสุน blank gun แบบนี้นะครับกระสุน blank gun ก็จะไม่มีหัวกระสุนนะจะมีแต่เสียงที่ดังสะใจนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยนะครับ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ